สวัสดีครับแม่อาจครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับครับท่านผู้ชมครับวันนี้มาตามต่อความฝันของคุณแม่อาจครับงวดของวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกเจ็ดครับ อ่าในงวดที่ผ่านมาเลขของคุณแม่อาจก็เข้า เก้าศูนย์ศูนย์เก้า เนาะแม่เนาะ ครับที่แม่ฝันว่า
โอ้คนมา
ที่แม่ที่แม่ฝันว่าพระเอาเหรียญให้เนาะแม่ครับแม่ก็ตีตัวเลขให้แปดเก้าศูนย์แล้วก็แม่บอกว่าอย่าลืมตัดเล่นด้วยถ้าตัดก็จะเป็นอ่าแปดเก้าเก้าศูนย์ศูนย์เก้านะแม่เนาะ ครับ
อืม
เลขของคุณแม่อาจก็เข้ามาสองงวดสองงวดติดแล้วเนาะครับ ครับที่ผมมาเอาความฝันแม่ก็สองครั้งแล้ว ครับแล้วก็เข้ามาสองครั้งติดครับเดี๋ยวในงวดนี้มาฟังด้วยกันครับว่าคุณแม่อาจฝันว่ายังไงบ้างครับท่านผู้ชมครับอ่าในงวดนี้แม่ก็ฝันแล้วแม่นบ่ครับ
ฝันเดี๋ยวฝันไปต่อหวดนั่นล่ะ
อ๋อฝันตั้งแต่ตองวดกับผ่านมา
ฝันถือวันโกน
ผ่านมาผ่านมาหลายมือแล้วเนาะครับ ครับเพราะว่าบ้านผมกับบ้านของแม่อาจนะครับมันไกลกันเนาะแม่เนาะครับ อ่า อย่างเช่นมื้อนี้มาหาแม่ก็แม่ก็ไปธุระมาผมก็มารอตั้งแต่ หาโมงเนาะแม่เนาะ
แม่น
ครับครับว่าแม่ไปในเมืองมาครับท่านผู้ชม อ่าผมก็เลยมารอแม่อ่าเพราะมี เอฟ ซี หลายท่านเพิ่นบอกว่าให้มาตามความฝันของคุณแม่อาจให้นำแน่ครับเดี๋ยวเรามาฟังเบิ่งนำกันครับว่า อ่าในงวดนี้คุณแม่ฝันว่าจังไดครับแม่เดี๋ยวให้แม่เว้าความฝันให้ เอฟ ซี เพิ่นฟังหน่อยครับในงวดนี้ครับ
จ้าก็ฝันว่า
ครับ
จังใดเด้อพี่น้องเอ้ยพากันฟังเอาเด้อ
ครับ
ฝันว่าไปวัดถ้ำเพิงไปเฮ็ดบุญ
ครับ
วันนี้ก็ไปได้ กระตาพระเพิ่นให้กระตาของขวัญก็เอาศอกไปยืดเอา
ครับ อืม
เพิ่นข้านเขาไปหาเพิ่นน่ะกราบงามงามกราบพระนั่น
ครับ
วันนี้ก็ได้กระตาของขวัญแล้วก็ หิวออกมาก็สิมากระท่อมของหลวงพ่ออีกผู้หนึ่ง วันนี้พอดีเพิ่นว่าได้หยังได้กระตาของขวัญมอมเพิ่นให้มาได้อีหยังล่ะจักว่าท่านได้เปิดเบิ่งอยู่ก็เลยว่า
ครับ
มันนี้ ป้องลงเบิ่งติล่ะเพิ่นว่าเบิ่งเบิ่งเพิ่นให้อีหยังเพิ่นว่าก็เลย ว่าสิเบิ่งบัดนี้น้องสาวเพิ่นเพิ่นย่างมาเพิ่น มามันเพิ่น ถือถุงถุงแบบโบราณนะถุงเขาห่อเงินเขาน่ะ
ครับ
โยนใส่ให้ก็ได้ไปแกะเบิ่งบัดแกะเบิ่งก็เอามาใส่มีแต่แหวนเพชรแหวนพลอย เต็มน้ำเหนียวมือก็เอามาโซ่เบิ่งว่ามันงามแฮงจักว่าจักสีงามน้ำแหวนนั่น
ครับ
บัดนี้น้องพ่อเพิ่นก็เลยว่า ได้อีหยังล่ะเบิ่งแน่เขาได้อีหยังคืองามแท้อ้ายก็เลยวาจั่งซี้เพิ่นก็ ให้เบิ่งกับพากันเบิ่งบัดนี้โอ้ยจะแม่นงามน้อเพิ่นว่า
ครับ
พี่นางเพิ่นก็มาทั้งผัวทั้งเมียเพิ่นในครอบครัวเพิ่นน่ะเห็นเบิดล่ะทั้งอ้ายทั้งมอมทั้งหยังอยู่ในถ้ำผึ้งนั่นเห็นเบิด
อืม
ตอนนี้นั่งคุยกันจะว่าคุยกันอีหยังก็จำบ่ได้นอนในความผันเพิ่น
ครับ
ก็ได้นั่งเว้ากันแล้วก็ใส่แหวนแล้วก็ลุกขึ้นมาบัดนี้ลุกขึ้นมาหวกไปไปเห็นหัวพญานาคสองหัวเพิ่นป้งไว้เฮียงกันอยู่สองหัวนั่นผัด หัวมีแต่หัวละเก้าหัวนี่ก็เก้าหัวนั่นก็เก้าล่ะตั้งไว้งามแต่หากเพิ่นเอาทั้งหลังได้ให้เบิ่งได้ทั้งหน้า
ครับ
อืมมันเอาทั้งทั้งหลังให้ถ้าเฮาเบิ่งบัดนี้
อืม
เขาก็ว่าเห็นหัวพญานาคก็บ่ได้ท่านได้นบได้กราบได้ไหว้เพิ่นดอกข้าแต่แย่งแต่แหวนเพชรอีก <laughs> ห่วงน้ำแหวนเพชรว่ามันงามมาเหลือ
ครับ
ก็ภูมิใจก็เลยงามมันก็ได้เท่านั้นบ่ได้หยังบัดนี้แต่ว่าคันเว้าความผันแบบนี้ก็แล้วแต่พี่น้องพากันตีเบิ่ง
ครับ
แต่ว่าแม่เองผันน่ะผันเห็นพระองค์นี้มันสิออกไอ้เนี่ยไสละลีคือจังหลายแท้เขียนไว้อยู่บันไดเออมันสิออกตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อออกแปดสี่กับแปดห้า
อืม
ตอนนี้พันเห็นอ้ายมันเคยออกเจ็ดแปดเท่านั้นล่ะ
ครับครับ
อืมก็บ่ได้
อ้ายอ้ายนี่คือมาในความฝันคือกันมาเบิ่งแหวนนำกันแม่นบ่ครับ
ฮะ
ฝันเห็นอ้ายนี่
พี่ชายอันแม่พ่อของมอมนี่นะเพิ่นบวชอยู่ถ้ำเพิง
อ๋อ
เพิ่นบวชอยู่ถ้ำเพิงน้ำกัน
ครับครับ
เพราะว่าว่าไปกุดเพิ่นออกจากมอมเดียวก็ไปกุดลงอันอ้ายนะ
ครับครับ
ก็เลยไปมันจะออกเจ็ดแปดขันพันเห็นผู้นี้ขันพันเห็นมอมอยู่ถ้ำเพิงเองจะมีแต่แปดสี่ก็แปดห้าเท่านั้นล่ะ
อ๋อ ครับครับ
อืมเคยผันเห็นเพิ่นจะออกแต่ต้นนี้ล่ะ
คือตัว ครับ อืม คือแม่อาจนี่ฝันในรอบนี้ฝันว่าตัวของคุณแม่เนี่ยไปวัด
อืม
วัด
แม่น
ถ้ำผึ้งเนาะก็คือแถวอำเภอภูสิงห์เฮาครับ
ผ่านทำเพิง ให้ให้ไปแปลเอาใหม่อีก
แล้ว แล้วแม่อาจเนี่ยไปปุ๊บไปเจอพระรูปหนึ่งเพิ่นให้เพิ่นเพิ่นให้ตะกร้า
อืม
ครับ ในตะกร้าในตะกร้านี่สิมีมีของ
มีของขวัญเพิ่นเอาของขวัญแต่มันหลายเต็มตะกร้าเลย
มีของขวัญอยู่ในตะกร้าเนาะ ครับแม่อาจเลยหับเอา
หับเอา
พอพอหับเอาเสร็จก็เลยไปไปกุฏไปอีกกุฏิหนึงแค่นี้
อืม
ไปกุฏินี่เป็นกุฏิของ
ไปหาอ้าย
อ้ายตะของ
อืม
อ้ายตะของบวชอยู่อยู่
อ้ายเจ้าของนั่นล่ะ
ในเรื่องจริงนี่คืออ้ายก็ยังบวชอยู่แม่นบ่ครับนี่
เพิ่นบวชอยู่เพิ่นก็บวชทั้งพ่อทั้งลูกก็อยู่ทำคืน
ครับครับอ่าแล้วมีคนคนหนึ่งเพิ่นเอาฮอ
เอาคนคนหนึ่งน่ะก็เป็นอ้ายเป็นเอื้อยของมอมนั่นล่ะพี่สาวเพิ่นเอง
เป็นพี่สาวของแม่อาจคือกัน
ของมอมมอมออด
ครับครับ
ของมอมอยู่ทำพึงมอมก้อนไส้
พี่ชายคนนี้เป็นพี่ชายแท้ๆหรือบ่ครับแม่
พี่ชายแท้ๆนึง
ครับแล้วผู้หญิงคนนี้คือเป็นพี่ชายของ
เป็น พี่ผู้ผู้หญิงคนนี้ก็เป็นหลานหลานของแม่อาจ เป็นใหญ่ของมอมมอมอยู่ในวัดเป็นเจ้าอาวาสอยู่ในวัดเสมอนะ พอเจ้าอาวาสอยู่เสมอเพิ่นก็เป็นลูกของพี่ชายเพิ่นบวชอยู่หั่น
อ๋อครับครับ
อยู่ทำพึงอ่ะ อืม
ก็คือผู้หญิงคนนี้เป็นพี่ชายของเจ้าอาวาส ครับ
แม่เป็นเป็นเป็นพอเป็นผู้อันนั้นทงเงินให้แม่นี่เป็นเอื้อยเป็นพี่สาวของเจ้าอาวาส เป็นเอื้อยเพิ่น
ครับ
ปานนี้ เอาธงเพชรพลอยให้
แม่ก็เลยแม่แม่ก็เลยเปิดเบิง พอเปิดเบิงปุ๊บมีแหวนเพชร
มีแหวนเพชรที่เพิ่นก็มาใส่ให้สามสี่สีใส่แต้มก็แย่งแต่จังสี่บ่ได้เฮ็ดหยังมือ
ครับ
เฮ็ดแบ่ไว้จังซี่ แย่งแต่แหวนเพชรแหวนพลอยมันงามแฮง
ครับครับได้เอาใส่มือ
มันใจว่ามันงาม
ครับมีหลายบ่ครับแม่
บ่
มีมีจากวงนะครับแหวนเพชร
พระปะ
แหวนแหวนเพชรของแม่นะครับมีจากวง
ใส่เต็มเบิดเลย
อืมครับ
มันหนักบ่ได้เด้อผู้เบิ่งเอ้ยเพราะว่าใส่นิ้วนี่ก็สุดพี่นิ้วนี่ก็สุดพี่ ใส่ก็สุดเลยสุดนิ้วจักจักองค์บ่ได้จักวงเฮาบ่ได้นับ หัวจะเป็นวงแหวนแหวนเพชรเพิ่นว่า
อ๋อ ครับครับ
อืม
แล้วสักพักหนึ่งแม่อ่านนี่หันข้างหันไปข้างหลังเนาะครับ
เออแบบนี้กันคุยกันเดี๋ยวก็ได้หันไปข้างหลังก่อน
ไปเห็นพญานาค
ไปเห็นหัวพญานาค
รูปปั้นเป็นรูปปั้น
เป็นรูปปั้นตั้งอยู่
ครับมีอยู่สององค์ครับท่านผู้ชม องค์หนึ่งนี่มีมีเศียรอยู่เก้าเศียร
เก่า
ครับแต่ละองค์เนาะมีอยู่สององค์ครับ
เก่า แม่น
แล้วแม่อาจกับฝันมีประมาณนี้ครับท่านผู้ชมแม่อาจบอกว่าเวลาฝัน เวลาฝันนี่ ถ้าฝันเห็นอ่าพระพี่ชาย
พระองค์นี้
ยามใดนี่เลขมันบักสิออกตัวนี้
ถ้าฝันเห็นแต่เพิ่นผู้เดียวมันจะออกเจ็ดแปด
เจ็ดแปด
ตอนนี้มันฝันเห็นมอมมันจะออกแปดสี่กับแปดห้า
อ๋อครับ
ตอนนี้มันเพิ่นมาอยู่นำกันเบิดเลยตีร่วมกันให้เลยนะ
ครับครับเลขของคุณแม่อาจในงวดนี้ก็สิมีแปดสี่แปดห้ากับเจ็ดแปด
อืมแม่น
ครับ
เท่านั้นล่ะ
ครับคือสิมีอยู่ประมาณนี้ครับเพราะว่าแต่พญานาคนี่คุณแม่อาจบ่ได้ตีเอาเนาะ
บ่บ่ได้ตีให้เด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ฝันเห็นเรื่อยอยู่แต่ว่าก็บ่เคยได้เลขนะ
ครับครับ
เพิ่นบ่เคยให้โชคบ่เคยให้หยังก็ฝันเห็นตลอดก็บ่เคยได้โชคนำเพิ่นก็เลยบ่ฮู้ตีเลขให้
อันนี้แม่ตีตามความเข้าใจของ
แม่นแต่แต่เชื่อความเชื่อเป็นคือเพิ่นว่านั่นน่ะความฝันเนาะ
ครับ ครับคือเคยเคยฝันแบบนี้เลขมันออกแปดสี่แปดห้าแล้วก็เจ็ดแปด
ออกแปดสี่แต่ก่อนเพิ่นอยู่บ้านไผ่มันสิออกแปดห้าบัดเพิ่นย้ายไปอยู่ถ้ำผึ้งมันสิออกแปดสี่
ครับ
สื่อก็ได้ก็ออกแปดสี่คือเก่า
ครับก็โอเคเนาะแม่เนาะก็มีประมาณนี้เนาะ
แม่น แม่น
ครับแนวทางความฝันของแม่อาจครับท่านผู้ชมครับอ่าคุณแม่อาจมีความเชื่อว่าเลขมัน
อืม
ที่ผ่านมาเคยฝันเห็นอ่าอ่า พระ
ค่ะ
ครับทั้งสามรูปทั้งสองรูปนี้เนาะครับเลขมันเคยออกตัวนี้ครับท่านผู้ชมก็ อ่าอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครับอ่าผมเขยอีสานใต้เนาะครับก็ขอขอบคุณคุณแม่อาจมากๆครับที่มาเล่าแนวทางให้ฟังเนาะครับ อ่าท่านผู้ชมท่านใดที่ได้ดูคลิปนี้เนาะครับจะวิเคราะห์จะตีความฝันจากอ่า จากแหวนเพชรที่แม่อาจได้แล้วก็พญานาคก็ลองวิเคราะห์ดูครับท่านผู้ชม
อืม
ครับเพราะว่าแต่ละท่านก็จะตีตัวเลขไม่เหมือนกันเนาะครับ
อืม
ผมเขยอีสานใต้ก็ขอขอบคุณคุณแม่อาจมากๆครับที่มาเล่าแนวทางให้ฟังครับขอให้เลขของคุณแม่ที่ให้มาออกตรงๆเนาะแม่เนาะครับขอบคุณมากๆครับแม่ครับขอบคุณคร
จ้าสัวัสดีจ้า
บ ครับ